สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาพบกับรายการ swag อี พี กันแล้วนะครับแปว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  คือตอนนี้เราคิดคอนเทนต์หนึ่งออกเว้ยคือเราจะเอาคนที่ทำอาหารไม่เป็นในกลุ่มเราอะมาทำอาหารด้วยกันเว้ย ก็คือเอาทีมงานเรามาทำอาหาร เพราะว่าถ้ามันทำไม่เป็นอะมันก็จะต้องทำเป็นเพราะรายการนี้นี่แหละเราจะทำรายการแบบว่าเราจะไปซื้อวัตถุดิบมาโดยที่เราไม่บอกว่าวัตถุดิบมันคืออะไรแต่ว่าเราจะเป็นคนจัดแจงทุกอย่างแล้วก็มาแล้วก็โยนให้มันทำนั่นแหละทุกคนแต่เรายังไม่ได้บอกมันนะเราว่าเดี๋ยวเราโทรไปบอกมันแล้วก็พบกันวันพรุ่งนี้ทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็อยู่กับรายการ swag Production แต่ไม่มันไม่ใช่รายการ swag Production เว้ยมันเป็นรายการใหม่แกะกล่องที่พวกเราสร้างขึ้นมา นั่นคือรายการครัว หนึ่งศูนย์ โดยมีผู้ดำเนินรายการดังนี้แป๊ะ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 เอ้ยลืมเรียนเชิญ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  บังเปรมปะ บังกูเนี่ยบังกู
อ๋อ
บังกู เอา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 
อ๋อ
ก็มึงรู้ไหมว่าพวกมึงมานั่งกันทำอะไร
ไม่รู้ครับ
ใช่กูก็ไม่รู้ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยไม่รู้ให้
ไม่ห้ามไม่อะไรเลย
ไม่ไม่ครับต่อ
โอเคโอเค อ่ะถ้าไปด้วยกันหมดแล้วใครดำเนินรายการอะไรเงี้ยก็คือกูอ่ะรู้มาว่าพวกมึงอ่ะไม่ทำอาหารกันเลยถูกป่ะ
ไม่ทำอยู่บ้านปกติไม่ทำ
ก็ไม่ทำก็เป็นเด็กขี้เกียจนอนอยู่บ้าน
ไม่ไม่ก็กินข้าวแม่ก็อร่อยแล้วทำไมต้องทำวะ
ถ้าแบบว่าวันหนึ่งต้องต้องมาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
ก็ก็ทอดไข่ได้ต้มมาม่าอย่างเงี้ยมันก็ทำได้นะ
แล้วมันมีประโยชน์ไหม
ก็ไข่
คุณค่าทางโภชนาการอ่ะมันมีไหม
ไข่ก็เป็นโปรตีนเนี่ยโอ้โห
แล้วมันครบห้าหมู่ไหมล่ะเนี่ยมึงเลยตัวผอมอย่างเงี้ยอันเนี้ย
ไข่กับพริกไทยดำ
แล้วไงครบครบแล้ว
<laughs> ก็ครบแล้วนะ
อ่าเอาเป็นว่าเนี่ยวันนี้กูเรียกพวกมึงมาทำรายการเนี่ยกูสร้างรายการมาเพื่อพวกมึงแล้ว
จะบอกนะว่าพวกคุณต้องทำอาหาร
ใช่ใช่ใช่พวกมึงต้องทำอาหารถูกต้องเพราะว่าพวกมึงทำไม่เป็นเว้ยกูจะจับพวกมึงทั้งคู่เนี่ยมาทำอาหารเว้ยโดยที่กูจะเป็นคนกำหนดวัตถุดิบ คือกูจะเป็นคนไป
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัตถุดิบกูต้องเป็นคนกำหนดดิกูได้รู้ว่ากูทำอะไร
ไม่ mystery box กูจะเป็นคนไปซื้อวัตถุดิบให้พวกมึงเองโดยวัตถุดิบอ่ะมันจะอยู่ในอาหารที่มีคุณค่าโภชนาการห้าหมู่เว้ย
ครบห้าหมู่เลย
เออมันจะครบห้าหมู่เลยแบบว่าแป้งหินดินทรายอะไรเงี้ย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนั้นมึงสร้างบ้าน
เออนั่นแหละกูจะซื้อมาแล้วให้มึงมา create เองว่ามึงจะทำเมนูอะไรเว้ยมึงว่าพวกมึงทำได้ไหม
เอ่อ
แต่กูเชื่อว่าพวกมึงอ่ะทำไม่ได้หรอก
ไม่เอาอะไรมา
ไม่คือสมมติถ้ามึงซื้อไข่มาเนี่ยกูก็ทำไข่มึงได้แบบไข่ดาว
เอาถ้ามันง่ายก็ไม่สนุกอะดิ
แต่มึงก็อยากซื้ออะไรแปลกๆแล้วกันไม่ใช่เอารังไข่มดแดงมาให้กูยำไข่มดแดงให้มึงกินอย่างเงี้ย
ไม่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 เอาไม่เอาเอาแบบว่าเดี๋ยวกูคัดสรรมาอย่างดีอ่าเพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวกูออกไปซื้อวัตถุดิบให้พวกมึง
แล้วกูต้องไปไหม
ไม่ต้องมึงรอดูอยู่ห้องว่าแบบกูจะซื้ออะไรกลับมาแล้วพวกมึงก็คุยคุยกันไว้ว่าเนี่ยถ้าได้เนื้อสัตว์อันนี้มาสมมติว่าได้เนื้อตัวเงินตัวทองมาอย่างเงี้ยมึงจะทำเมนูอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเหลือตัวเงินตัวทองหั่นไหมขดอยู่ โอเคนะ แต่ก่อนที่กูจะไปอ่ะผมขออนุญาตแนะนำสมาชิกใหม่ นี่ก็คือ
อ้วนครับ
เขาคือสมาชิกใหม่ของ SWAGGAG นะครับส่วนโอเคครับแล้วเดี๋ยวผมอาจจะไปซื้อแล้วพวกมึงรออยู่ห้องนะไปนะบ๊ายบาย
ผม โอ้
พ่อเป็นไง ทุกคน
โอ้
เราก็ไปซื้อของกันมาแล้วนะอันนี้ก็คือไขมันนะทุกคน มันคือไขมันในหมวดหมู่อาหารครบห้าหมู่เสร็จแล้วก็ทิ้งไปอันนี้ก็หมวดคาร์โบไฮเดรตปะ น่าจะใช่
ทำไมแตงกวาใหญ่จังอะ
ไม่อะไรถึงจะสนุกมันก็ต้องอย่างนี้แหละอันนี้ก็คือเนื้อสัตว์ก็คือโปรตีนทิ้งไปเสร็จแล้วอันนี้ก็คือ vegetable แปลว่าผลไม้
อะไรวะ มันคือ <laughs> ผักผัก
ใช่เหรอ
อ๋อผักแบบนี้นะ
ไม่ใช่
อันนี้ทุกคนอันนี้ก็คือมันอยู่ในหมวดหมู่แร่ธาตุ
ไม่ใช่มันอยู่ในหมวดหมู่ไอ้นี่ดิ
แร่ธาตุ
วิตามินไม่ใช่เหรอผัก
ไม่ใช่ ผลไม้วิตามินแต่อันเนี้ยไป search มาแล้วมันก็ไม่ใช่ผลไม้เขาบอกว่ามันคือ <laughs> พืชตระกูลเมล็ดที่ไม่มีตระกูลอะไรสักอย่างนี้แหละแต่ขออนุญาตนะทุกคนขอโทษทีแบบว่าพวกเราโง่นะแต่ว่าก็ตามนี้แหละ
ถั่วปะ อะไรวะเนี่ยแต่ละอย่าง
แล้ว พวกมึงก็ไปคิดเอากันว่าจะทำอะไรกูกิน
เดี๋ยวนึงนะ
ไม่เอาแบบแครอทต้มมาให้กูแทะไม่เอานะ
อันนี้ครับทุกคนอันเนี้ยคือ
เฮ้ยเขาเขาไม่ได้จ่าย
คือเนื้ออกไก่อกไก่ลอกหนัง
อกไก่ต้องเป็นคนผัก
ไม่มีหนังด้วยแต่อกหักก็ต้องหมักไก่
ผักต้องเป็น ฮะ
ส่วน
นี่กูต้องทำอะไร
นี่อันนี้ปลอดสารพิษร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะ
ไม่ไม่ไอปลอดสารพิษหรือไม่ปลอดเนี่ยกูทำไม่เป็น
เอาเป็นว่านี่แหละทุกคนเราก็จะให้พวกมันไปดำเนินรายการทำอาหารของพวกมันแล้วนะเอ้า
เช็คว่าไก่สดไหม เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันในครัวของเราแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาดูก่อนว่ามันซื้ออะไรให้เรามาบ้างอย่างแรกเลยนะขนมปังกระเทียมสูตรดั้งเดิม
แสดงว่าไม่ได้หาหมอศัลยกรรม
เอาทำไมวะ
ดั้งเดิม
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
ต่อไปนะครับเป็นเอ่ออันนี้น่าจะเป็นอยู่ในส่วนของโปรตีนละเมื่อกี้น่าจะเป็นคาร์โบให้มาละต่อไปเป็นโปรตีน อกไก่ลอกหนังนะครับทุกคนอกไก่ ขนมปังกระเทียมก็ยังคิดไม่ออกอยู่ดีวะต่อไปก็ต้องมีเนยนะมันก็ให้เนยไปด้วยนะข้าวโพด เดี๋ยวก่อน
ข้าวโพดอบเนย
โอ้ข้าวโพดอบเนยนะได้ ต่อไปน่าจะส่วนของผักละมันให้แตงกวามา
หืมกะหล่ำปี
อ่ากะหล่ำปีให้กะหล่ำปีมา อันนี้เป็นอันอันที่เราเตรียมมาเองก็อันนี้ก็น่าจะทำได้ละ แต่ก่อนอื่นเลยนะเรามาคิดเมนูกัน
ขนาดเด็กทำอะไร
คือเท่าที่ดูนะมันมีไก่มีเนยข้าวโพด
ขนมปังกระเทียม
รู้แล้วทำอะไร
ทำอะไรเด็ก
ยำไก่ข้าวโพดเนยขนมปังกระเทียม ใส่กะหล่ำปีโปะบน
ขอยกรอบ ขอยกรอบ
ยำไก่ข้าวโพด กำลังกระเทียมเนยใส่กะหล่ำปีโปะข้างบนเป็นไง genius creative ยำไก่ดิบๆสิเอาเอามึงคิดได้ว่ามึงอยากทำอะไร
แซนด์วิช
ฮะ
แฮมเบอร์เกอร์
แฮมเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์ไก่ขนมปังกระเทียม
คือเอาขนมปังกระเทียมมาโปะข้างบนไก่แล้วก็กินอย่างนี้
ใช่ อ่า
ไก่ชิ้นเท่านี้
<laughs> หั่นสิจีเนี่ย
ก็อ๋อ ก็คือทำอย่างนี้
ใช่
มึงดู มึงดูความสดของไก่กันคือเราจะไม่ทิ้งไก่ที่แบบ เนี่ยอย่างเงี้ยคือเราจะทำสเต็กไก่แล้วก็เอาขนมปังกระเทียมเป็น appetizer แล้วก็
เอากะหล่ำ
ใส่ไม่อันนี้ของกู
อ๋อได้
กระหล่ำมึงเป็นอะไรกับกระหล่ำเนี่ยฮะนี่เห็นข้าวโพดของเราอะเราอะจะเอาข้าวโพดมาประดับบนสเต็กแล้วเราก็จะได้สเต็กไก่สุดเฟี้ยว
ที่มีเนยไปด้วย
โอเคแล้วก็เดือดเลยนะยังไงสเต็กไก่กูก็มีความอร่อยกว่าแน่นอนดีกว่าไอ้ปังไก่ขนมปังอย่างเงี้ยสิ้นคิดของกูนี่สเต็ก
ก็ได้ก็ได้ครับซอสซีกัน
ในเมื่อได้ของกูมาแล้วสเต็กไก่เดี๋ยวกูจะมอบหน้าที่มึงในเมื่อฐานะที่กูเป็นเชฟที่เคยไปฝรั่งเศสมาก่อน
มึงทำเป็นเหรอ
ไม่เป็น เคยไปดูเขาทำเฉยๆ
กูก็เคยดูกูยังทำไม่เป็นเลย
มึงมึงดูอะไรมึงดูป้าต่อยกูดูมาสเตอร์เชฟมึงดูครัวคุณต่อยอ่ะเออ
อย่าดูถูกว่าต่อยกินมาตั้งแต่เด็ก
ป้าต่อยอะนะ
เออ
มาเริ่มเลยเอางี้มึงทำเป็นไหมสเต็ก
ไม่
โอ้โห โอ้ กูรู้เลย มึงนี่ ไม่มีประสบการณ์ด้านการเข้าครัวมาก่อนเลยมา
หมักก่อนเลย
เอางี้มึงเอากูอยากรู้อ่ะมึงทำอะไรเป็นบ้าง
ดู
ฮะ
ดู
ดูกูทำเหรอ แล้วที่
ผู้ช่วยที่ดีต้องไม่เกะกะเชฟ
ไม่แล้วมึงดูทำไมอ่ะล้างไก่กูได้ไหมล้างนิดนึง เราครับตอนนี้เราก็จะไปล้างไก่ที่สดใหม่ของเราเอาละเรามาเตรียมมันหนึ่งเนี่ยเราจะมาหั่นกะหล่ำปีแกะซีลมันออกมา สะอาดไหมนะ โอ้ยสะอาดก็ได้และนี่ก็คือแตงกวาของเรานะครับ
กะหล่ำปี
โอเคสวยสวยเอาล่ะเราจะมาหั่นกะหล่ำปีเป็นครึ่งหนึ่งก่อน
ไม่ล้างหรอ
ล้างเลย
ล้างน้ำต้องล้างไหม
เออวะ ต้องล้างวะ
ทุกคนทำไม่เป็น
ไม่แต่ความสดของมันก็มันอยู่ในซีลอยู่แล้วสะอาดเอาไปล้าง
อ่า ได้พูดทำไม
ตอนนี้เรามาใช้ไก่เฮ้ยเขียงนี่ต้องล้างไหมไม่ต้องแล้วนะ
พวกมึงทำสกปรกอ่ะ
เอาล่ะตอนนี้เราก็มีไก่ของเราคือถ้าเราทำสเต็กไก่แบบนี้ไม่เดี๋ยวไม่สุกเว้ยเราจะหั่นโอเคดูกูหั่นดูดูดูก่อนดูนี่หั่นไก่แบบนี้นี่ ทำไมมันหั่นยากจังวะ
สเต็กไก่ต้องหั่นเลยเหรอ
ไม่ทำเป็นชิ้นไงไม่งั้นมันไม่สุกข้างในด้วย
แต่เขาถอดต้องลอง
อย่าเลยเดี๋ยวมันตายก่อน
ปอกไงก่อน
<laughs> กูบอกเขาพูดไม่เป็นเหรอโอเค เรียงยังไงให้สวยๆดีวะ
เนี่ย
อะไรของมึงวะ
ข้าวโพดออร์ไมโต
รายการนี้มีคนดูอะไรกูให้ชื่อเลย มึงก็หมักเลย
หมักเลยเหรอ
เนี่ยพวกกูรอกินอยู่เนี่ย
เอาล่ะเอ้ยหาไอ้นี่ให้หน่อยโบรโบร
ผูกผมเหรอ
โบร
ด้วยเหรอ
เออ
ล้างก่อนล้างก่อนเพื่อความสะอาด
หมักนะเราจะใช้ซอสมะเขือเทศเฮ้ย
เอาไม่ได้ ล้อถอยไม่ใช่หรอ
ซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวโชยุคนออร่อยดี
โหต้องปิดจนบอก
มึงปิดยี่ห้อแต่มึงก็พูดชื่อแบรนด์เขาอยู่ดี
บ้านผมชอบกินรสดีนะครับก็เข้ามาได้ลองมาหมักเลยใส่หมดเลย นี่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  เออเทรสดีกัน
หมดห่อเลยนะครับ
ไม่กูกับปริมาณเป็น พอเออทำไมไม่เอาช้อนกับปริมาณ ไม่เป็นไรใช้ประสบการณ์ที่มีมาจากครัวแม่โจ้
เมื่อกี้แม่ต่อย
เออต่อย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 นะมึงนะ โอเคเราก็ใส่รสดีเข้าไปแล้วต่อไปนะซอสหอยนางรมโอเคพอ เสือขาวมา บอกให้หยุดก็หยุดนะ หยุด เฮ้ย หยุดก็หยุดสิ
หยุดแล้ว
เดี๋ยวก็เค็ม
ไม่ได้ขยับซะหน่อยไม่เยอะ
ดมสิดมดม
คนดูได้ยินไหมครับ ถ้าได้ยินก็เก่งเกิน
อืมลองใกล้ๆได้กลิ่น โอเคมา ทีนี้
ขย
ขยำแต่ว่าเพื่อความสะอาดของเรานะครับเราจะหาถุงมือนะครับเรามาเริ่มขยำเนื้อกันเลย
ำใส่ไม่ได้ครับ
เฮ้ยไก่ไก่
โอ้ยมึงดูขนาดถูกเลยดูขนาดมืออ้วนดี
แต่กูก็กางได้แค่นี้กูว่ามันยากไปว่ะเพื่อน ดูดิ
เอาขวดฟ้าถอยออกด้วย
เหมือนเหมือนเหมือนขี้ปลา ใช้มือเลยเออหั่นผักไว้ ยังยัง
สกปรกแหละ
หั่นยังไงบอก
หั่นเป็นไอ้นี่ดีป่ะแผ่นๆอ่ะ
ไม่ได้ต้องเป็นฝอย
ต้องเป็นฝอยจะทำสั่นเหรอได้ได้ได้ชอบก็เอาถ้ายังไม่ได้เราก็เพิ่มน้ำมันหอยเข้าไป วายหก อีดอกหกอ่ะ
จะทำอะไรนะ
งานอะไรเนี่ย
ฝอยไง
มันไม่ปล่อย ลูกเต๋าเนี่ยเป็นการหั่นกะหล่ำปีที่ไม่มีทรงอะไรเลยทรงเดี๋ยว เหลี่ยมเดี๋ยวเส้น
ก็คนมันไม่มีประสบการณ์
แบบนี้ ไม่
รักกันเฉยโซเชียล
ไม่ใช่อย่างนี้ว่าได้ยังวะชิมหน่อยเด
ยังไม่สุก
อ๋อหมักไปก่อนหมักไปก่อนตอนนี้
โหมึงหั่นข้าวโพดได้เหลือเนื้อเยอะมากอ่ะ
โอ้ย ไอ้เหี้ย
โคตรเปลืองอ่ะ
มึงบ้ามั้ยเนี่ยมึงเอามีดอะเอาจ่อตรงนี้สิในในหน่อย
ระวังนิ้วกูไม่อยากมีเรื่อง
เออระวังนิ้วด้วยตรงๆสิครับ
กูคิดถูกแล้วแหละกูทำรายการแล้วกูคิดถูกแล้วกูสร้างรายการนี้ขึ้นมา
เอาไปแช่ตู้เย็นนะครับแช่ประมาณสามสิบนาที โอเคครับตอนนี้เราก็กำลังกำลังทอดไก่กันอยู่ก็ไฟมันไม่แรงก็ให้
มึงเสียไปเรื่อยๆเสียไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้
เสียว่าอะไรวะ ทุกคนเสียว่าอะไร
สี่อ่ะไอ้สัส
สี่ครับสี่หอยครับแต่
โอเด้เพื่อนเลยที่กันคือกันหนักซักสั่ง
เอาล่ะตอนนี้ระหว่างรอเดี๋ยวเราก็
อร่อยด้วย
อ่ะใช้อ่ะเอา
แต่ว่า
จะโรยลงไปเลยเหรอ
มันมันทอดไปแล้วไงไม่มึงย่างไปแล้ว
ไม่แต่ละแต่ละแต่พวก
โอ้โหแล้วมันก็ลงไปหมดเลย
พวกมึงเป็นเชฟเอาเลยเอาเลย แต่มึงรับผิดชอบต่อผู้บริโภคด้วยนะ
ใส่ไปเลย เชื่อกูไอ้เหี้ย
ขอบคุณนะ หมอก
ไม่มึงวางไว้งั้นแหละ
หมอกมีจริงมาจริงเนี่ย
หมดอายุยัง
เออเช็คก่อนอะอะไรอ่ะจะใส่อ่ะ
หมดสิบสองเดือนแปดยัง
เดือนแปดปีไหน
สองห้าแปดหนึ่ง
เหี้ยบอกเขาแบบนี้ หาเลย
เอาซอสมันเก็บได้นานใช่ไหมครับทุกคนมึงเชื่อกูดิเฮียยังไงก็อร่อยมึงอะไรอ่ะมึงเฮ้ยเยอะไปแล้วไงปิดยังไงล่ะมามามากูเองกูทำเองอู้ช้า นี่นี่ตรงนี้ กลับไปกลับมานี่
หมอกระวังมันดิ
กลับไปกลับมานี่
เป็นไรครับ
หายบ้างยัง <laughs> เมื่อยนะเมื่อยนะ นี่กลับไปกลับมา เนี่ยซอสเนี่ยมันจะซึมซาบเข้าไปผิวผิวของเนยเอาเนยลง กูเป็นอะไรวะ เฮ้ยมึงก็เลิกปรับได้แล้วไอ้เหี้ยมันตอนแรกก็ได้แล้วเนี่ยโถไอ้คุณ
ไอ้คุณ
เป็นคำด่าแบบซอฟต์ๆหน่อยไอ้คุณเฮ้ยเนี่ยจะได้แล้วจะได้แล้ว เรามีซอย garlic หน่อยสอง ไม่ใช่ซอย garlic garlic bread garlic bread เรายังมี garlic bread
แล้วก็ต้องหากระทะอีกรอบหนึงแล้วมึงทำอันนี้ก่อนการ
garlic bread ทอดด้วยเตาหมีไงมันจะได้ garlic bread แบบ
มึงก็ไม่ทำสองเตาพร้อมกันไปเลยล่ะ
เอาละครับทุกคน garlic bread นะครับสูตรดั้งเดิมไม่ได้ใส่กรรม ใช่ไหม
ใช่แล้ว
กลิ่นกระเทียม เอาเอาเนยลงเตาเลยใครหน่อย
ยังไม่ร้อนเลย
ร้อนแล้ว
กูเริ่มร้อนแล้ว
มึงกลัวร้อนมึงอีกเนี่ยเอาจริงเว้ยคือตั้งแต่ไอคลิปกูกินน้ำแล้ว อันนั้นอ่ะก็กูก็ทรมานจะตายแล้วเนี่ยมีคลิปแป้งอีกกูก็แป้งเต็มหน้า
อยากรู้ไหมว่าคลิปตั้งคือคลิปไหนรอติดตามได้เลยครับ
คลิปแป้งคลิปหน้ากูเต็มหน้าเลย เต็มหน้าไปหมดเนี่ยแล้วตอนนี้ให้กูทำอาหารอีก มันเป็นอะไรอ่ะคือมันไม่ทำเองคือจริงๆนะ
เปลี่ยนชื่อช่องเป็น
เลยต้องเป็น
หมอก
หมอก หมอกแวกหมอกแวก
กระโหลก หมอกกระโหลกเป็ด
อะไรหมอกกระโหลกเป็ดคืออะไรแต่ไม่เป็นไรทำอาหารมันไม่ใช่เรื่องยาก วัตถุดิบที่มันซื้อมาก็ง่ายตาย
เนาะ
เดี๋ยวมึงรอดู
อืม
อี พี หน้าดิ
มี อี พี หน้าอีกเหรอ
ใช่มึงจะทำรายการละ อี พี งี้เหรอแล้วไม่ถูกใจก็ทิ้งทิ้งไปซะ
อี พี หน้า อี พี หน้ามีมันบอกมี อี พี หน้า อี พี หน้าทำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะเออกูเชี่ยวชาญละแต่กูไม่ได้ทำอะไรเลยนะตอนนี้ไม่เป็นไรครับยังไงก็ออกมาอร่อยทุกอัน มันต้องออกมาด้วย
แต่จริงๆเอาหน้าด้านที่เป็นกระเทียมลงก่อนว่ามันน่าจะหอมกว่าเพราะว่ามันทาด้านเดียว
แล้วไม่พูดตั้งแต่แรกแล้วกูทำถูกแล้วมันจะพูดขึ้นมาทำไม
แค่เดาเดาแต่มันก็หอมดีนะแต่ไก่มึงกลายเป็นกะเพราไก่ไปแล้วมึงหั่นซะชิ้นเล็กเลย
ฟังเซ่ที่หั่นชิ้นเล็กอะเพราะว่ากูต้องการให้มัน
ขนมปังมันไหม้ง่ายนะ
สุก
ขนม
ก็ต้องดู มึงเอาเนี่ย ดูความเซียน มันไหม้แล้วเนี่ย เก็บเลย
อีกด้านหนึ่งยังไม่ลงเลย
สุกแล้วสุกแล้วได้แล้ว
เฮ้ยโอ้โห
อีกด้านหนึ่งยังไม่ได้ลง
ไม่ได
เฮ้ย้ ห้ามขัดรายการกู
เก๋ เก๋
เอาอีกหนึ่ง
ไม่ใช่มึงมึงไปกินขนมปังที่พิซซ่ามันไหม้อย่างนี้เหรอมันไม่ได้ไหม้โอ้โหแล้วดูชิ้นนี้
ที่นั้นเราสวยเลย
ไม่สวยไม่
สวย
ลงมาเร็วเดี๋ยวกูทอดให้เฮ้ยไม่ใช่ลงไปอย่างนี้ไอ้อ้วนเอ้ยนี่เอาดูดูเนี่ยแค่นี้ได้แล้วพอพอแค่นี้เนี่ยอ่ะ
เกิ
ลงไปหนึ่งสองพอ
น
นี่หนึ่งสองสามเนี่ยถ้ามันเป็นเป็นอย่างนี้ไงขนมปังอ่ะ
มันต้องให้สุกก่อนเด้อ
มันไม่สุกก็ได้ไงขนมปังมึงกินสุกๆเหรอฮะขนมปังมึงกินขนมปังปิ้งทุกวันหรือเปล่ามึงกินโฮลวีตเปล่า
เฮ้ย มึงดูไก่ด้วยดูไก่ด้วย
ไก่อะยังไม่ได้ยังยังต้องผิงไฟอีกเยอะ
ถ้าเธอยืนมองเหนื่อย
โอ้ ยอยู่ฝั่งถนนนะ
ทำตังเงินยังไม่ได้จะโดนลิขสิทธิ์กันแล้วเหรอ
เฮ้ย ร้องยังไม่ถึงสิบห้าวิกูอ่านความละเมิดมา
ไม่ครับ
ปิดยังไงมึงปิดดิ
อ่า อ่า
ถูกแล้วแหละเออ
เออเห็นไหมสุกแล้ว มันไม่ต้องส่งมากขนาดนั้นมาเอาจานมา
ต่อไปเราก็จะผัดยังไง
จานจาน
ทำไมของฝั่ง
เดี๋ยวเตรียมผัดผักผัดผักนะครับผัดผักผัดผักนะครับผัดผัก เล่นวัตถุดิบ ไม่ทำแล้ว
ไปขึ้นเลย
ฮะ
เอาขึ้นเลยเลย
ขึ้นเลย ไปตกแต่งให้สวยงามหน่อยดิไม่เป็นไรใส่ไปก่อนนะเดี๋ยวตกแต่งอีกชามนึง
ดีเกิน
ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกกันแล้วนะครับ โอเค โอ้โหเหมือนเซียน
แต่ในกระทะไม่มีเลยเลยงง
มีมีข้าวโพดนี่ ราดซอสอืมเฮียเหมือนอาหารเนี่ยอาหารอาหารแบบอิตาลีอ่ะอิตาลีอ่ะ นะเคยเคยไปอิตาลีนะต่อไปนะครับผัดผักของเรา
มึงไม่อย่าเล่นสิฮัลโหล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาทำไมเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึง
จะทำไหมคลิปอะฮัลโหล
เฮ้ย เออ
ตกลงเลย
อะไรนะ
ต่อไปเราจะมาผัดผักกันนะครับ
แล้วหยิบกระทะเล็กให้หน่อย
ทำอะไรเฮ้ย
เอามาเอากระทะเล็กให้หน่อย
หมดเลยเหรอ
เอากระทะเล็กให้หน่อย
เฮ้ยเขาหิวแล้วตอนนี้คุณเต้ทำเสียงหิวนะ ตอนนี้เราก็กลัวเชฟของเราหิวนะเราก็จะทำให้เร็วที่สุดแล้วนะเอาแค่นี้พอแล้วเนี่ยเรื่องเยอะ เราไม่กินผัดผักเยอะขนาดนั้นหรอก
ซอสหอยไงซอสหอยซีอิ๊วปรุงเลย
ดูแล้ว มาขั้นตอนกูปรุงกูทำเอง <laughs> เชฟวินเซนโซกาซาโนจะโชว์ให้ดูเห็นไก่กูแล้วหิวก็เป็นอย่างนี้แหละเอ้ยมึงใส่เนยอย่างเนี้ย
เรื่องเนี้ย
นี่ไงเลย
นี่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 
ถึงมา
ใส่ไปแล้ว
ใส่อีกใส่อีกไม่เป็นไรเนยมันมันแค่ไขมัน หลอกหลอกไม่โดนไม่โดน อืม อร่อยจริง
แค่หนึ่ง
มาผัดผักเดี๋ยวผัดเอง
วางเสร็จแล้วห้องนี้
โอ้ย อะไรของมึงเนี่ยโอ้โห
ต้องมีหน้าแต่ละคนไม่ต้อง
แต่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 
คนที่จะได้รู้จักหมดแล้ว
ผัดผัดผัด ผัดกระปอยเฮยายาเฮยายาเฮยายา
เร็วๆอยู่แล้วเว้ยถ้าอย่างนี้ลูกค้าไหนเขาจะมารอกู
ผัด ผัด ผัดกระปอยก็ไม่ต้องกินเดี๋ยวกินเอง เอ้ยมาแกะสิ อ่าเราจะมาแกะซอส นี่นี่คือซอสผัก
น่าจะไป
ใส่เข้าไป ใส่ซอสผักเข้าไป ต่อ โอ้น่ากินเนาะ
มึงเป็นอะไรเนี่ยโจโจ้
เฮ้ยดูได้ไงวะ ว่ากูชื่อจริงของกูก็คือโจรูโนโจบานายูเมกาอาดู
โจอี้กาน่า
พอแล้วจะได้แล้ว ใส่เลยใส่เลย ตอนนี้เราได้ข้าวโพดมาละข้าวโพด ต่อไปนะจัดจานก็สวยๆเลยเอาสวยๆเลยนะ ขั้นแรกเอาไก่นะไก่ วาง
เหมือนไก่เป็นสิ่งประดับจานเลย
ไก่วางดีดีเอาละครับตอนนี้เราก็เสร็จกันแล้วนะครับและนี่ก็คือไก่เหลืองพระจันทร์เสี้ยวโอเคตอนนี้เราก็ ต้องหาผู้ชิม ผู้ชิมของเรา
เอาละครับทุกคนครับพวกมันก็ได้ทำอาหารเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกผมไม่ค่อยอยากให้มันเกิดขึ้นสักเท่าไหร่ คือเวลาที่ผมต้องชิมแล้วทุกคนยังไม่เห็นอาหารใช่ไหมหลับตาสิ นี่ครับทุกคน
ไม่ตรง
<laughs> โอ้ my god กูเลยไม่ชอบ production นี้สุดๆเลย ได้ได้โปรดมาอธิบายหน่อยว่ามันเออมีแบบว่า story ไหมหรือว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
เมนูนี้นะครับก็จะมีในสิ่งที่คุณเห็นนะมีไก่ มีขนมปัง แล้วก็มีผักกะหล่ำปีช่ำๆอยู่ข้างใต้คงอาจจะอธิบายเมนูนี้นะครับคือเมนูนี้ชื่อว่า Yellow Chicken and the Moon ก็คือแปลเป็นไทยก็คือไก่เหลือง พระจันทร์เสี้ยว พระจันทร์เสี้ยวมาจากไหนเหรอครับนี่ครับมาจากนี่ขนมปังที่เป็นพระจันทร์เสี้ยวไก่เหลืองก็คือไก่กับข้าวโพดทำให้มันเป็นมีความเหลืองความฉ่ำซอส
มันเหลืองไม่ใช่พระบูดเหรอ
คือขนมปังเทียมเราทอดด้วยไฟกำลังพอดีไฟประมาณเก้า เก้าเก้าแล้วก็เราก็ทอดไก่ทอดแบบคล้ายๆจีครับอย่างที่เต้พูดคนอีสานเขาจะเรียกจีขนมปังนะครับเราใช้วิธีการจีนะครับก็คือแบบ
เสียเสีย เสีย
อ่ะ
เสีย
เสีย แล้วจีอ่ะ
จีก็เหมือนกันเหมือนกันโทษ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 
อ่า เช่นจีหอยอย่างงี้
ต่อเลยครับ ผมมาไม่ได้มาเล่นๆนะคุณ
มาเลย
กูกูมานี่กูจริงจังนะนี่
คือพร้อมจะกินเมนูสุดพิเศษ
เออ พร้อมท้องเสียอ่ะนี่
ไม่เสีย
โอเคโอเคโอเค
เข้าโรงพยาบาล ต่อไปนะครับเป็นไก่นะครับที่เราเอามาโปะไว้บนกะหล่ำปีนะครับกะหล่ำปีกับข้าวโพดที่เราเอามาแต่ง แล้วมีความจุยซี่คือเราทอดด้วยซอสสุดพิเศษจากฝรั่งเศสที่ผมเรียนมา
พูดไทยกูขอร้อง
ที่ผม รังสรรค์ซอสมาขึ้นมาก็คือเข้ากับขนมปังกับไก่วิธีกินนะครับให้คุณกินไก่ไม่ใช่กินขนมปังเป็นขนมปังไก่อยู่ข้างบนแล้วก็โปะด้วยกะหล่ำปีกับ
เอาเลยละกัน
อยากให้แบบ แบบ คำโตๆครับแบบเมี่ยง
อร่อยคำโตอ่ะ
ต่อยมันมือเจ็บ
เฮ้ยน่ากินอยู่เลยเว้ยหน้าตาเอาเรื่องอยู่นะ
อ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ <laughs> กินเลยครับ
สวัสดีครับผมบอสจากจูดฮะ
ไม่เห็นว่า
เอาละกินไม่รู้รสแล้ว
ไอ้เหี้ยกินต่อ
มามี
บอกให้ให้คะแนนที่นั่งไปกินข้าวเลย ให้คะแนนได้เฮ้ย
ความรู้สึกแรกอะ
อร่อยให้หกสกปรกให้สิบเลยอ่ะร้านเนี่ย
เค็มมาเลย
มึงกินผักเยอะไปอ่ะเฮ้ยกินไก่เยอะดิ
เอามึงลืมบทไปละ
ก็อาหารที่นี้นะครับมีความเค็มอยู่ อืม
อ่ะ ขนมปังอร่อยนะ
มันไม่ได้ท
หกครับ เพราะว่าขนมปังอร่อย
เพราะแบบแต่ได้อยู่อร่อยอยู่อร่อยอยู่
น้องน้องคะแนนเต็มเท่าไหร่
สิบสิบ
สิบเหรอ
เออ
ตอนแรกสองไหม
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เอาเอา จากใจให้จากใจให้ ให้เจ็ดเลย
ำสกปรกอ่ะ
ให้สิบเลย
พวกเราก็ขอจบคลิปกันแต่เพียงเท่านี้ ไว้ อี พี หน้าพวกเรา หรือใครแบบว่าคิดว่าอยากให้เราซื้อวัตถุดิบอะไรมาแกล้งพวกมันก็คอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยนะทุกคน วันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ